อุ๊ยเขาขีดแต่ป้าย
ถึงแล้วนะครับ
ไม่เห็นป้าย
โปร camping นะครับไม่ครับ ลงไปดีกว่านี่ครับ
สี olive หมดแล้วนะครับ ตอนนี้
อื
ตัวนี้
ม
เหลือแต่เขียวป่ะใช่ไหมเหลือแต่
นี่ ตะเกียง
เหลือแต่เขียวธรรมดาแล้วครับ
อืม
ตะเกียงแก๊ส
อืม
มันมันต้องรอครับเพราะว่ามันเพิ่งเข้าแล้วเพิ่งจะหมดไป
สองพันกว่าบาท เรื่องนี้ได้น้ำมันแล้ว
มันดำเนินการไม่เต็มที่ที่สุด
เอาเอาอย่างนี้ไปดีกว่าเนี่ย แอล อี ดี ถ้าได้เต็นท์
ใช่
เวลาจะระปรับก่อนระดับก็ยกยกแขนขึ้นแล้วก็ดันขึ้น
แต่มันจะ นี่อย่างเดียวป่ะ
อันนี้ก็แอล อี ดี แอล อี ดี หมดเลย
เนี่ย แอล อี ดี เนี่ยสามอันคุ้มเนี่ย
แต่ถ้าจะเข้าสองศูนย์ก็เป็นตัวสีเขียวธรรมดาครับไม่ใช่
ไม่แต่มันมันไม่สว่าง
olive เพราะสีไม่เหมือนกัน
นี่มัน
นี่พัดลมเนี่ย
ไม่ นี่
ไหน
อ๋อ Coleman ครับ ถ้าสองพันสบายมากตัวเนี้ย
อืม
เปลี่ยนน้ำแข็งได้ดีแล้วครับพี่ Coleman ก็ทำได้เหมือนเดิมอยู่แล้วแหละ
อย่า
สองระดับ
มันอาจจะไม่ได้เจ๋งที่สุดแต่มันในราคาประมาณนี้ผมว่า
นี่มัน
Coleman ดีสุด
ตก ชาร์จไฟได้ด้วยนะ
ใช่ครับ
นี่
เฮ้ยถ้าสแตนเล่รุ่นนี้นะผม
อืมยู
คงไม่รู้จะห้าหกพันแล้วมั้งตัวนี้
เอส บี อ่ะ Type C อ่ะ
เออ
Type C เลยเหรอ
ซึ่งในผมว่าผมว่าใน
C หรือยู เอสบี B
Type C
ในความที่มันมันเอ่อเปลี่ยนแข็งได้
ยู เอสบี ซี
ฮะ
รอบกันสแตนเล่มันอาจจะมากกว่า
อ๋อ Type C ไงเฮ้ยธรรมดา
ถ้า Coleman นะแต่ว่าราคามัน
ก็ ยู เอส บี ซี
ผมว่า ผมว่าเข้ากันเลย
น่ารักนะ
ผมว่าผมว่าราคามันกลางตัวเนี้ยเพราะผมเคยเจอน้ำแข็งไซส์เนี้ยราคามันโหโดด
เออ นี่มันเป็นโหมดนะ
เฉียดหมื่นก็มี ตัวนี้สี่พันห้าครับ ตัวนี้ห้าวัน
แก้ว
เอาจริงห้าวันอากาศอเมริกา ผมให้เต็มที่บ้านเราไม่เกินสามวันครึ่ง วัน หนักเนี่ยครับถูกต้องครับ สุดท้ายต้องมีรถเข็นทุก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 แคมป์แหละ รอนะรถเข็นเนี่ยไม่เข็นนะช่วงแรกเพราะว่า
สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวชุดตะเกียง Lantern Camping นะครับ ต้องมีอะไรบ้างครับ ต้องมีนี่นะครับ หนึ่งอันแรกคือตะเกียงนะครับ สองก็คือกระปุกเติมน้ำมันครับ อันนี้ก็จะเป็น สามก็จะเป็นไส้ตะเกียงนะครับ อันนี้ก็แถมมาอยู่แล้วในชุดนะครับ แล้วก็สี่ครับ ขาดไม่ได้ครับ ไฟแช็กครับ จริงๆใช้ไฟแช็กธรรมดาก็ได้ครับ แต่ผมเวอร์ครับ ต้องใช้ไฟแช็กฟู่ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ เบนซินขาวครับ แล้วก็อีกอันอันสุดท้าย จะเป็นตัวนี้ครับ เสา ตั้งตะเกียง อันนี้ของ KOVEA ครับ เพิ่งไปซื้อมาหมาดๆเลยครับ ก็ เราจะมาบอกราคากันนะครับว่าอะไรเท่าไหร่กันบ้าง ตัวตะเกียง Coleman อันนี้จะเป็นตัว Coleman สองเก้าศูนย์ เอ นะครับ อันนี้จะเป็นสองไส้นะครับ สองไส้ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ มือหนึ่ง ถ้ามือสองก็หาได้ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระปุกเติมน้ำมันนะครับ ของ SOTO อันนี้จะใส่น้ำมันได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ อันนี้เขาจะมีฝามาด้วยนะครับ ผมเปิดให้ดู อันนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ไส้ตะเกียงมันอันละร้อยครับ มันจะมีสองอันนะครับ อันนี้ผมซื้อแยกมาแล้ว เพราะว่าของแถมมาผมใส่ไปในตะเกียงนะครับ ไฟแช็ค SOTO อันเท่าไหร่วะ
แปดร้อยกว่า
อันนี้แปดร้อยเก้าสิบเก้านะครับ สรุป SOTO แปดร้อยเก้าสิบเก้า มันเป็นซิงขาวครับ อันนี้น่าจะประมาณกี่ลิตรไม่รู้อ่ะ สองร้อยห้าสิบ น่าจะประมาณสองโลสามโลครับ แล้วก็จะมีนี้อันสุดท้ายเลย เสาตะเกียง อันนี้ราคา เท่าไหร่ พันแปดเจ็ดสิบ แค่เสาตะเกียงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูทุกอันเลยนะครับ ว่า เป็นยังไงใช้ยังไง เบื้องต้นราคาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวอันแรกก่อนดีกว่า นั่นก็คือ เจ้าตะเกียง Coleman นะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นตะเกียงของ Coleman นะครับ เอ่อ อันนี้เป็นสเปคญี่ปุ่นนะครับ เป็นสเปคญี่ปุ่นจะเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าเป็นสเปค ยู เอส จะเป็นพวกสีเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบสองไส้นะครับ ก็เป็นโป๊ะ โป๊ะทรงกลมนะครับ ความสว่างก็ประมาณ แปดร้อย ลูเมนนะครับ แปดร้อย เจ็ดร้อย อะไรเงี้ยครับ คือตะเกียงก็จริงๆก็มัน มันก็ ไม่ได้สว่างเท่า แอล อี ดี ครับ แค่ แค่มันได้ฟีลลิ่ง ได้อารมณ์ ผมก็เลยแนะนำให้ซื้อ ต้องมีครับของ เพราะว่า มันเป็นเสน่ห์อย่างนะครับ ถ้าจุดตะเกียง camping ตัวนี้ เอ่อ ยังไม่ได้ไปออก camping ที่ไหนเลยนะครับ เพราะว่าติดโควิดครับ ก็ซื้อมาไว้ก่อน ครับผม ตัวนี้มันก็จะมีเคสแถมมาให้ด้วยนะครับ เคสตัวสีดำๆ นี่ครับ จะเป็นเคสเขา อันใหญ่ๆเลย อันนี้ก็แถมมาเป็นชุดนะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย จะมีเคสด้วย ถ้าราคาถูกกว่านี้จะไม่มีเคสแถมมาครับ เคสก็จะเป็นสีดำครับ เวลาใส่เวลาแกะก็จะเป็นอย่างนี้ มีฐานรองครับ แล้วก็วางตะเกียงอย่างนี้ ชึบ แล้วก็ใส่อย่างนี้ได้ครับปิด อุ้ยอย่างนี้ครับ แล้วก็จะมีกิบล็อกกิบล็อกอยู่ตรงนี้ครับนี่ กิบล็อก เราเอาง้างเข้าไป ล็อกแล้ว ได้แล้วครับก็ยกไปไหนได้ตะเกียงก็อยู่ข้างใน ปลอดภัย ตอนนี้ผมต้องแกะมาก่อนแล้วเดี๋ยวมารีวิว เดี๋ยวผมจะไปจุดให้ดูนะครับข้างนอกนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะรีวิวตัวอื่นก่อนเดี๋ยวผมจะจุดให้ดูข้างนอกนะครับว่าวิธีการจุดทำยังไงบ้าง ตัวต่อไปก็จะเป็นกระปุกน้ำมันนะครับ ของ SOTO เอ่อตัวนี้มันเก็บแก๊ส แก๊สโซลีนโดยเฉพาะครับ มันขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ครับ เห็นไหมเอ่ยกล้องไม่โฟกัส นี่ เจ็ดร้อยห้าสิบ SOTO ที่ผมซื้อมาจริงๆอ่ะมันมีถูกกว่านี้อีกคือมันประมาณเท่าไหร่แปดร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยมันก็ได้ครับได้หนึ่งลิตรได้เยอะกว่านี้ครับแต่ ที่ผมซื้อตัวนี้เพราะมันมีไอเนี่ยไอตัวเติมครับ เห็นไหมเขาจะมีวาล์วเติม วัสดุเขาดีนะเนี่ย มีน้ำมันอยู่หน่อยผมไม่ได้แกะออก คือเวลาเติมใช้ตัวนี้ครับ ปกติแล้วต้องพกกลวยอีกอันหนึ่งกลวยจะเป็นกลวยสีแดงครับกลวย Coleman นะครับ อันนั้นก็สี่ร้อย สามร้อยนะครับ แต่อันเนี้ยก็คือเวลาเราใช้เราแค่กลับด้าน ดันฝาเขาออกมาตอนแรกผมดันฝาออกมาใช่ไหม ฝาเขาจะเป็นอย่างนี้ จะปิดอยู่อย่างนี้ ดันปุ๊บ ใส่ตัวนี้ไปแทนปุ๊บ นะมันก็จะเป็นงวงแล้ว ง่ายๆครับแล้วเราก็จับความ ปิดใส่ ได้แล้ว เห็นไหม เราแค่ใส่เติมไม่ต้องพกสองสามอย่าง ไม่เกะกะด้วยครับ เราเลิกใช้ เราใช้เสร็จเราเติมเสร็จเราเก็บ ฝาปิดปุ๊บ เสร็จปุ๊บ เก็บ เรียบร้อย ง่ายนะครับ อันนี้มัน ไต้หวันครับ Made in ไต้หวันผลิตไต้หวัน แต่ว่าภาษาญี่ปุ่นเต็มเลย ถ้าจะขายที่ญี่ปุ่นนะครับโตโต นี่ตูด นี่ข้างอะไรวนให้ดูครับ อืม อันนี้ก็โปร camping นะครับ ซื้อมาจากโปร camping เหมือนกัน โอเคครับ ต่อไปครับ มีกระปุกเขาแล้วก็มีไฟแช็กเขา อันนี้เป็นไฟแช็กคู่นะครับ ไฟแช็ก SOTO ทำไมผมถึงต้องซื้อเนี่ย คือตอนแรกอาจจะใช้แบบธรรมดาครับ แต่ว่ามีมีเวลามีเวลาไป camping เงี้ยมันมีปัญหาเช่นลมอะไรพวกนี้ครับ ไฟแช็กไฟแช็กฟู่เขาจะ เขาจะเป็นอย่างเงี้ยครับ คือโดนลมมันก็ไม่ดับ เนี่ยครับ แล้วมันก็ยืดได้ คือเวลาเราจุดไฟเงี้ย เราจุดงี้ใช่ไหมมันร้อนใช่ไหม จุดเงี้ย ถ้าเรายืดปุ๊บ แหม จุดง่ายกว่าเดิมเยอะเลยเห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองสั่นพัดลมให้ดูก่อน ต่อด้วยไฟแช็ก นี่ครับ ผมเปิดพัดลมนะครับ จุดให้ดู อ่ะจุดไม่ติดว่ะเฮ้ย เห็นไหมครับ ไฟยังติดอยู่นะครับเนี่ย <laughs> หรือว่าลมแรงไปวะ ไฟยังติดอยู่เห็นไหม เห็นไหมครับ แล้วยาวก็ประมาณคืบนึงอะ ข้อของเขาอะเวลาเราเราเราจุดถ่านหรือว่า เรียกว่าอะไรอะ ใกล้ไฟอะไม่ต้องเอาไฟแช็กเข้าไปใกล้ครับ มันจะมีหัวเนี่ยเข้าไปใกล้กระจุด โคตรชอบเลยอะแล้วแม่งเติมได้ด้วยไง นี่รูเติมอยู่นี่ครับ จะมีรูปรับปรับปรับความแรงหนึ่งบวกลบ แล้วก็จะมี มีรูเติมนะครับ แก๊สเติมอยู่ไหนวะ เดี๋ยวแก๊สเติมให้ดูก่อนนี่แก๊สเติมเขา เดี๋ยวผมจะเติมให้ดูเลยดีกว่า ว่ามันทำยังไง อันนี้ก็กระปุกละไม่เกินร้อยครับ หาซื้อได้ทั่วไป อันนี้เขามีแถมหัวจุกด้วย แต่เราไม่ใช้ครับ เพราะมันใช้นี้ได้เลย นี่ครับ หัวมันก็จะเป็นอย่างนี้ เวลาเติมครับ เขย่ากระป๋องครับ คว่ำครับ นี่ คว่ำเสร็จปุ๊บ กด ปื๊ด กดไปครับ อืม นี่มันเต็มแล้วครับ เพราะว่าผมเติมมาแล้ว มันจะมีวิธีดูดูตรงนี้ครับ มันจะมีใสๆ ตรงนี้มันจะเป็นน้ำให้เราเห็นเลยครับ ถ้าตรงนี้มันปิ่มๆเราก็เติมครับ มันใช้ได้เรื่อยๆครับ ส่วนไม่แน่ใจว่าตัวจุดประกายนะครับ มันมันเปลี่ยนได้ไหมหรือยังไง เพราะมันยังไม่ถึงเวลาครับ เพราะผมเพิ่งซื้อมา โคตรแพงเลยไปใช้กันละเก้าร้อย เออ เก้าร้อยครับเพื่อนๆ ซื้อธรรมดาก็ได้ครับ ของมันต้องมีครับ มันธรรมดาไม่ได้ ไฟแช็กก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปต่อตัวอื่นเลย อ่ะ ตัวนี้ เพิ่งไปซื้อมาใหม่ๆเลยครับ โปร camping อีกแล้ว แหม เสียตังค์ครับ ดูครับตอนแรกจะซื้อ Coleman stand ครับเวอร์สี่ แต่ไปเจอตัวนี้มา KOVEA Two Way Lantern Stand ทู คือ คือผมมีคลิปให้ดูนะว่ามันเปรียบเทียบกันอะประมาณไหน เพราะว่าผมไปถ่ายหน้าร้านมาด้วย อันนี้มาดูของ KOVEA นะครับ KOVEA stand ฮะ เอาอ่ะ
เนี่ยครับเพื่อคือตัวนี้
อันนี้ของ Coleman อืมนี่สูงกว่าหน่อยนึง
ใช่
KOVEA สูงกว่า
นี่
อือฮึ
ของโคแมนมันจะ
อืม
เป็นกลางอย่างนี้ มันจะอยู่อย่างนี้เลยพี่แล้วก็ปักเสาบก
อืม แล้วถ้ามันตั้งเฉยๆโดยไม่มีสมอได้ไหม
เนี่ยครับมัน
มันก็จะเป็นกระดอกกระแดกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยบางทีก็จะมีโอกาสแบบพัดอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็คือยังไงก็ต้องปักสมอ
ใช่ครับ จะเป็นปรับระดับ แล้วก็ อันนี้ก็เลื่อนขึ้นได้กับเหมือนกัน
อืม อืม แล้วก็มีอาสาวเดียว
ประมาณนี้ ใช่ครับ
แต่ทีเนี้ย ผมไปจับจับดูแล้วอ่ะ ใจก็อยากได้ Coleman เพราะตะเกียงก็ Coleman แต่ความแข็งแรงอ่ะ ผมว่าตัวนี้แม่งแข็งกว่า แล้วมันกางได้ทุกทุกพื้นผิวครับ มันแต่มันก็จะมีข้อเสียคือมันจะเกะกะ เกะกะเท้าครับ แต่ผมกางให้ดูว่ามันเป็นยังไงครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไป ดู กางกางเสาให้ดูเลยครับ เปิดให้ดูเลย ของใหม่กิ๊บกิ๊บ อ้าวอะไรวะเนี่ย นี่ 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 กลางอันไหนก็ได้ อันนี้ก็ได้ คือมันเหมือนขาตั้งกล้องตั้งไฟครับ แต่ มันแข็งแรงกว่านะ คือถ้าเป็น Coleman มันเป็นปีเนียมแบบนี้หมดเลยอะ แล้วมันวางกระโดกกระเดกอะครับ ผมไปลองวางดูอะ นี้ก็จะมีตัวปรับอีก เดี๋ยวให้ดูตัวปรับ สูงขึ้นมาหน่อยนึง เดี๋ยวให้ดูตัวปรับ ตัวปรับชิป อันนี้กดอย่างเดียวครับ เอามือจับไว้ กดด้านนี้ ปึ๊บ อ่า นี่ก็ดึงมาได้เลย มันก็จะมีกิฟ ก็จะมีรูล็อก ให้ดูรูล็อก นี่ครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เยอะมากนะ เสากลางอะ เสาล่างไม่มี มันจะมีแบ่งทั้งหมดเป็นสามส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คือขาตั้งไป ตรงนี้เป็นกดนะครับ เลื่อนได้ทุกรู กดง่ายอ่ะ มันกดเงี้ย ถ้า Coleman มันจะแบบ ไอตัวล็อกอ่ะ มันจะเหมือน เหมือนมันไม่ค่อยเข้าครับ ของ KOVEA มัน มันกดแล้วมันเข้าเลยอ่ะ ข้างบนก็จะเป็นแค่ รูไม่กี่ step นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็น่าจะมี step สุดท้าย หก มีทั้งหมดหกรู ถ้าเป็นรูกลางจะเยอะหน่อยหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวเปิดสุดเลย โอ้ รูกลางมีเยอะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สี่ ห้า รู โคตรสูงอ่ะ โอ้ สูงจัด ให้ดู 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 สูงขนาดไหน ดูดิ ดูครับ โอ้ ยันเพดานนะครับ ส่องอะไรไม่รู้เนี่ย ดูขาเขาเนี่ย ผมให้ดูขาเนี่ย ฟังเสียง ฟังเสียง เสียงแน่นๆนะครับ อันนี้ไม่แน่นนะครับ อันนี้เป็นเนียม แต่อันเนี้ยแน่น แล้วก็มีนี่ ตัวยึดสมอมาให้ นี่ไม่เกี่ยว นี่มีตัวยึดสมอมาให้ด้วย นี่ อ้าว มีสองอันเลยเนี่ย นี่ก็ตัวยึดสมอ อันนี้ก็ยึดสมอ นี่ เห็นไหม ตัวนี้ก็จะเป็นเนี่ย บิดเฉยๆ นี่ล็อก แล้วขามันหุบได้เนี่ย แต่แค่นี้มันก็ตั้งได้แล้วเนี่ย เห็นไหม นี่ก่อน เดี๋ยวมาบอกวิธีจุดตะเกียงนะครับ ที่จุดตะเกียงอย่างแรก ถ้าไม่อยากให้โป๊ะดำ ข้างในดำครับ เผื่อขายต่อ เราต้องถอดนี่ออกก่อน มันจะมีติ่งอยู่ อันนี้ผมใส่หนังไว้มันไหม้หมดเลย แสงพอปะ ชัดแล้ว ถอดออก นี่โป๊ะ นี่หมวก นี่หมวก นี่โป๊ะ ต่อไปแล้วก็ เติมน้ำมันนะ น้ำมันอยู่ตรงนี้ครับ ก็ใช้ขวดน้ำมันเติมกลวยน้ำมันเติมรูนี้นะครับ ไม่รูน้ำมันนะครับ ปิดให้แน่น เสร็จปุ๊บแล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ตัวปั๊มลม ตัวปั๊มลมเราต้องเราต้องคลายก่อน อ่า หมุน หมุนทวนเข็มมา นี่คือคลาย คลายเสร็จเราปั๊มลมเข้าไปประมาณสี่สิบที ห้าสิบทีครับ ผมไปหาอะไรลองก่อน อืมอันนี้สี่สิบที คลายเสร็จแล้วก็ปั๊ม มือกดได้เลยนะครับรุ่นนี้ เพราะรุ่นนี้มันมีตัววาล์วลมดูดเข้าไปอยู่แล้ว ถ้าเป็นรุ่นอื่นต้องเอานิ้วออก รุ่นเก่าๆครับ มันจะดันสู้มือ น่ะ ตึงแล้ว เราก็ขันกลับ ขันตามเข็ม บิดเบาๆนะครับ ไม่ต้องบิดแรงเดี๋ยวเข็มขาด โอเค ต่อไปก็เปิดวาล์ว จะได้ยินเสียงครับ แล้วก็จุดไฟ ระบบมันจะเดินจนกว่าท่อเจนมันจะร้อนครับ พอท่อเจนร้อนปุ๊บ มันก็จะดันน้ำมันขึ้นไปเรื่อยๆ น่าจะใช่นะ จำเข้ามาอีกทีนึง มันก็จะเป็นแสงอะ เนี่ย ใช้ไฟแช็คSOTO ใกล้ๆตาย เพราะจริงๆแล้วมันใส่ตัวนี้ได้ เนี่ย ถ้าเราไม่ไม่ไม่ถอดโป๊นะ เราก็จะใส่ข้างใต้ได้ เสร็จแล้วก็ปิด แล้วก็ปิดข้างบน ได้แล้ว เดี๋ยวไปปิดไฟก่อน นี่ก็จะเป็นตัวเร่งหรี่นะครับ นี่เร่ง นี่หรี่ แสงก็จะประมาณนี้ครับ สว่างอยู่นะ เดี๋ยวเรามาแขวนที่เสากันเลยดีกว่า อืม ตึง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  ตึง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 